สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคลังเผยเงินกู้หนึ่งล้านล้านอาจไม่พอหากโควิดระบาดอีกหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กระจายไปทั่วประเทศจนเกิดวิกฤตอย่างรุนแรงทั้งทางด้านสุขภาพและเศรษฐกิจทำให้เกิดความเดือดร้อนสู่ประชาชนทุกคนทำให้รัฐบาลต้องทำการกู้เงินจำนวนมากเพื่อมาเยียวยาและจัดการมาตรการต่างๆเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ล่าสุดนายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงประเด็นที่มีประชาชนจำนวนมากที่รอรับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทซึ่งได้ทำการเปิดโต๊ะลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเหตุใดจึงไม่เลือกจะเปิดรับร้องเรียนตั้งแต่แรกจะได้ไม่เกิดปัญหาเนื่องจากว่าทางด้านของนายประสงค์เกรงว่าการเปิดโต๊ะร้องเรียนแต่แรกนั้นจะเพิ่มความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิดได้ง่ายเพราะคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากมาแออัดหากว่าโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดหนักแบบเดิมอีกเงินที่กู้มาหนึ่งล้านล้านบาทอาจจะไม่พอซึ่งจะต้องหามาเพิ่มอาจจะทำให้ก่อนหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นอีกที่สำคัญเลยเศรษฐกิจจะหยุดชะงักและต้องใช้เวลาฟื้นตัวเป็นระยะเวลานานทั้งนี้ทางด้านของนายประสงค์ยังได้ทำการขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนด้วยว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือปั่นป่วนของกลุ่มใดเพราะอาจจะกลายเป็นเรื่องดราม่าทั้งที่คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ครั้งไม่แจกเยียวยา ห้าพัน นักศึกษาจบใหม่ชี้มีงานว่างรอ หนึ่งแสน ตำแหน่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมนายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังกล่าวภายหลังประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือคณะกรรมการเยียวยาปลัดสิบกระทรวงว่าที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเปราะบางกลุ่มตกหล่นกลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรมและกลุ่มบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาโดยให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปทำตัวเลขนำเสนอมายังกระทรวงการคลังก่อนกลางเดือนพฤษภาคมโดยกลุ่มเปราะบางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เสนอแนวทางช่วยเหลือ สิบสาม ล้านคนวงเงินรวม สามจุดเก้า หมื่นล้านบาททั้งเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุคนพิการและคนไร้บ้านซึ่งในที่ประชุมมอบให้พม.ไปดูแนวทางช่วยเพิ่มเติมในกลุ่มตกหล่นคือคนชายขอบคนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตบุคคลล้มละลายการดูแลช่วยเหลือแตกต่างกันแล้วแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้น ส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือกลุ่มข้าราชการบำนาญได้รับเงินจากรัฐขายของออนไลน์ไม่ช่วยเพราะขณะนี้ยังค้าขายได้พนักงานรัฐวิสาหกิจมีแนวทางช่วยเหลือของแต่ละรัฐวิสาหกิจส่วนผู้ที่ไม่ประกอบอาชีพและนักศึกษาจบใหม่พบว่าขณะนี้มีตำแหน่งรองรับกว่า หนึ่งแสน ตำแหน่งดังนั้นอยากให้ไปหางานทำมากกว่าในกลุ่มเปราะบางก่อนหน้านี้ครม.เพิ่มให้ในกลุ่มคนพิการสองล้านคนได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทส่วนผู้สูงอายุอาจได้เพิ่มจากเดือนละหกร้อยบาทเป็นเดือนละแปดร้อยบาทขณะที่คนไร้บ้านพม.จะช่วยหาที่อยู่ให้ส่วนเด็กเล็กที่แม่กำลังลำบากไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกลุ่มนี้จะช่วยดูแลให้แต่จะไม่ให้ถึงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกรเนื่องจากรัฐบาลให้ความช่วยเหลือมาตลอดและไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียรายได้เหมือนอาชีพอิสระดังนั้นการช่วยเหลืออาจจะไม่เท่ากันนายประสงค์กล่าวและกล่าวต่อว่าสำหรับกลุ่มตกหล่นเครือข่ายทางวัฒนธรรมเช่นลิเกลำตัดกระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมารวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาเช่นนักกีฬานักมวยขณะนี้ต้องหยุดทำงานในสองกลุ่มนี้การช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือนและต้องไปดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหรือไม่ถ้ายังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้เริ่มวันนี้คลังเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้งคุณสมบัติตรงรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค.เปิดเผยว่ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทหลังดำเนินการมาแล้วครบหนึ่งเดือนมีจำนวนการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายซึ่งปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาโดยในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้วคงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านรายซึ่งพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายคงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายโดยมีผู้เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิการชดเชยรายได้ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ล้านรายทั้งนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน สิบจุดหก ล้านรายและกระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่แล้ว เจ็ดจุดห้า ล้านรายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม จะโอนเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับสิทธิ์อีก สี่แสนแปดหมื่น ราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม หกสาม ให้เสร็จสิ้น ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายน รวมเป็น สอง เดือน จำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง เพื่อให้ประชาชนที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนแบบไม่ตั้งใจ สามารถเข้ามากดทบทวนสิทธิ์ หากคุณสมบัติตรงกับที่ระบุ ก็สามารถรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท นายละวรนกล่าว คลังปิด สาม วันรับร้องเรียนเราไม่ทิ้งกัน เผยปมไม่ได้รับสิทธิ์เยอะสุด เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศบริเวณประตูสี่กระทรวงการคลัง หลังเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะ รับเรื่องร้องเรียน ผู้ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ภาพรวมในช่วงบ่าย เป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังนายอุตตมสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สั่งให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงได้แก่ กรมสรรพากร สรรพสามิต ศุลกากร บัญชีกลาง และกรมธนารักษ์ ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลความเรียบร้อย อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ยังมีผู้เดินทางมาร้องเรียนกว่า หนึ่งร้อย คน แต่ไม่ได้หนาแน่นเหมือนช่วงเช้า ตลอดทั้งวันมีการแจกบัตรคิวไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน กระทรวงการคลังคาดว่าจะรับคำร้องเรียนได้ครบทั้งหมดภายในเวลา สิบห้า นาฬิกา ซึ่งวันนี้กรมในสังกัดกระทรวงส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลรวมกันกว่า สี่สิบ คน ทำให้กระบวนการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ต่างจากวันแรกที่มีการตั้งโต๊ะรับคำร้องเพียงแค่ ห้า จุด เจ้าหน้าที่ได้ทำงานเชิงรุกมากขึ้น เช่น จากเดิมให้ผู้ร้องเรียนรับบัตรคิว และเดินไปหารือที่โต๊ะบริการ ห้า จุด เปลี่ยนเป็นการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยเป็นรายคน ตั้งแต่อยู่ในแถว ทำให้ร่นระยะเวลาในการตรวจสอบไปได้มาก นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเช่น ธนาคารกรุงไทย นำเต็นท์มาอำนวยความสะดวก พร้อมกางโต๊ะเพิ่ม ให้ประชาชนสำหรับกรอกข้อมูล ขณะที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส.เตรียมน้ำดื่มกว่า หนึ่งพัน ขวด มาแจกจ่ายให้ประชาชนที่เดินทางมา ด้านกรุงเทพมหานคร ส่งรถสุขาเคลื่อนที่มาอำนวยความสะดวกในช่วงบ่าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสอบถามข้อมูลผู้ที่มาร้องเรียน พบปัญหาส่วนใหญ่คือ ลงทะเบียนไม่สำเร็จมาตั้งแต่ต้น ทำให้ไม่ได้รับเงิน และไม่สามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ จึงต้องการทราบว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบสองหรือไม่ รวมทั้งมีบางคนลงทะเบียนไม่ทันตามที่กำหนดในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน จึงต้องการเข้าร่วมโครงการ และมีบางรายเลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง ได้รับสิทธิ์แล้ว แต่เงินไม่สามารถโอนเข้าบัญชีได้ และมีจำนวนมากที่สถานะอยู่ระหว่างกระบวนการทบทวนสิทธิ์ และกังวลใจว่าจะไม่ได้รับเงิน นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในช่วงวันหยุดยาว สองถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลังจะปิดทำการ ไม่ได้เปิดให้ประชาชนมาร้องเรียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แต่ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเปิดตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนตามปกติ ดังนั้นผู้ที่ต้องการหารือกับเจ้าหน้าที่มาพบเพื่อตรวจสอบขั้นตอนการลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกา ทั้งนี้เตรียมหารือกับนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อเปลี่ยนจุดให้บริการรับคำร้องกับประชาชน จากเดิมบริเวณหน้าประตู สี่ เป็นหน้าประตู สอง หรือบริเวณใต้ทางด่วนพระราม หก ซึ่งอยู่บริเวณรอบกระทรวงการคลังเช่นเดิม เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวสามารถรองรับคนที่เดินทางมาเป็นจำนวนมาก และสามารถวางระบบป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ รวมทั้งไม่กีดขวางเส้นทางการจราจร แต่ต้องหารือร่วมกับกรมบัญชีกลางอีกครั้ง เพราะเป็นพื้นที่ของกรมบัญชีกลาง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดและที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณค่ะชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวเด็ด และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ